สวัสดีครับวันนี้พบกับน้องจีนจอมซ่านะครับ วันนี้น้องจีนจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับชื่อว่าน้องบ๊อบบี้ นี่ครับ นี่ครับสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ของเรานะครับตัวขาว มอร์นิ่งศิษย์แม่ปุ้มบ๊อบบี้ศิษย์พ่อโก้นะครับ ลูกศิษย์ครับ มันจะชอบต่อยกันนะครับนี่ครับ มันนิ่งเหนื่อยเลยครับ บ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้อยู่ไหนครับนี่ครับบ๊อบบี้ครับ บ๊อบบี้เขาโหดร้ายนะครับเขาชอบคาบจิ้งจก <laughs> ตอนนี้ครับบ๊อบบี้กำลังจะปั้มหมานะคะ บ๊อบบี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ๊อบบี้ใกล้ๆนะครับ นี่ค่ะเราจะพาไปดูบ๊อบบี้ใกล้ๆนะครับ นี่ค่ะบ๊อบบี้นะคะนี่คือเด็กชายบ๊อบบี้นะคะ แนะนำสัตว์เลี้ยงใหม่นะคะชื่อน้องบ๊อบบี้ ตลาด สำหรับวันนี้น้องจินขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สุดท้ายมาเร็วกว่าลายังไง แต่ลาก็ชนะครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ